ค่อยๆ หันซ้าย หันซ้าย หน้าตรงๆหันมาทางซ้ายค่อยๆผ่อนคลายสบายหันมาทางซ้าย หันให้สุด หันให้สุด หันให้สุดโอเค แล้วก็หันตรงกลาง หันตรงกลางหันไปทางขวาผ่อนคลายสบาย หน้าตรงๆทำหน้าตรงๆ ทำหน้าตรงๆยกให้ตรง ให้ตรงๆโอเค เงยหน้าขึ้นตรงๆผ่อนคลายสบายเป็นไงบ้างตอนนี้คอเบาขึ้นยัง
ครับ
เบาขึ้นกว่าเดิมไหม
ครับ
คอลื่นไหลกว่าเดิมเปล่า
นิดหนึ่ง
ลองอธิบายความนี้ ลักษณะลำคอ การลื่นไหลเป็นไงบ้าง อธิบายความมาดิ
ก็เหมือนติดขัดน้อยลง
ติดขัดน้อยลงก็แปลว่าสบายมากขึ้นถูกต้องเปล่า
ครับ
อาการตึงที่คอ เบาขึ้นถูกต้องยัง
เบาขึ้น
รู้สึกเบาขึ้นแล้วยังไงต่อ รู้สึกส่วนที่ดีส่วนไหนอีก
ก็ขึ้นลงมัน
ขึ้นลงสะดวกขึ้นยัง
ขึ้นลงสะดวกขึ้น
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าสะดวกขึ้น หันซ้ายหันขวาดีขึ้นหรือเปล่า
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วนะโอเคโอเค แปลว่าร่างกายตอบสนองดีขึ้นแล้ว